بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็มาคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ เอ่อ คลิปสั้น ย้ำศรัทธาคลิปสั้น นะครับตักเตือนซึ่งกันและกันในห้านาทีนะครับสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ เรื่องราวของสิ่งที่จะมาทำให้ความดีในการถือศีลอดของเราเนี่ยมันลดลงนะครับครั้งที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับว่าไม่รักษาตาตายังมองของฮารอม หูยังฟังเพลงยังดูหนังฟังเพลงหรือฟังของฮารอมฟังการนินทาฟังการว่าร้ายฟังฟังการกล่าวร้ายฟังสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายเนี่ย นะครับการฟังของไม่ดีการมองของไม่ดีเนี่ย การถือศีลอดยังใช้ได้แต่ผลบุญมัน ลดน้อยลงหายไปหายไปหายไปเรื่อยขึ้นอยู่กับเขาทำมากหรือทำน้อย ถ้าทำมากเรารีบเตาบัตกับเนื้อกับตัวถ้าทำแล้วกับเนื้อกับตัวนะครับ แล้วก็หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นหรือว่าแวบมองไปหาของไม่ดีแล้วก็ปิดสายตาทันทีไม่ได้ตั้งใจฟังปุ๊บปิดหูหรือว่าเดินหนีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาผิดถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเพราะเราไม่คิดจะทำ นะครับแต่ว่าถ้าเราสมรู้ร่วมคิด เห็นความผิดบาปยังไปร่วมคิด ยังไปร่วมดูยังไปร่วมฟังยังไปร่วมอยู่สถานที่แห่งนั้นแน่นอนครับผลบุญของเราก็จะหายไป ผลบุญของเราก็จะหายไปลดน้อยไปลดน้อยไปจนเหมือนกับว่าวันนั้นทั้งวันเขาไม่ได้ถือศีลเขาได้ถือศีลอดเพียงแค่อดอาหารแต่เขาไม่ได้รับความดีอะไรเลยอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่า รุบบะซออิมินไลซะละฮู มินัสมินซิยามิฮิอิลลันจูวัลอัตช นะครับ กี่มากน้อยแล้วสำหรับคนที่ถือศีลอดแต่เขากลับไม่ได้รับอะไรเลยจากการถือศีลของเขายกเว้นความหิวและความกระหายเท่านั้น นะครับไม่ได้อะไรรับอะไรเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเอาหูไปฟังของบาป เอาตาไปมองของฮารอม นะครับแล้วยิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือคำพูด นะคำพูดที่เอาไปนินทาว่าร้ายป้ายสี นะครับ ไปด่าคนนั้นไปพูดคนนี้ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนพวกเรานะครับว่า ถ้ามีใครคนหนึ่งคนใดมาด่าท่าน อิซาจาอาซาบอิซาซาบะกะอะฮะดุนเอากอตะละ นะครับมีคนมาด่าท่านมาชวนตีมาชวนทะเลาะมาสู้กับท่านมาชวนตีชวนทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็ตามแต่ ฟะกุลละฮูอินนีซออิมอินนีซออิม ให้บอกกับเขาว่าฉันถือศีลอดฉันถือศีลอดสองครั้งทำไมต้องพูดสองครั้งล่ะ ก็เตือนตัวเองแล้วก็เตือนคนอื่นคนอีกคนด้วย นะคนนั้นด้วย ว่าคุณไม่ต้องมาหาเรื่องผมผมจะไม่ ต่อล้อต่อเถียงอะไรกับคุณเพราะผมถือศีลอดแล้วคุณก็ถือศีลอดด้วย นะครับหลังจากนี้รักษาคำพูดการทะเลาะเบาะแว้งการชวนตีชวนต่อยชวนด่า ชวนทะเลาะอะไรก็ตามแต่หยุดฉันถือศีลอดฉันถือศีลอด อย่าไปหากล่าวหาใครอย่าไปด่าใครอย่าไปไปนินทาใครมันจะทำลายความดีแล้วก็สิ่ง ต่อมานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันลัมยะดะกอลัซซูริวัลอามัลบิฮิวัลญะฮละ ฟะลัยซะลิลลาฮิฮาญะตุนฟีอัยยะดะอะตะอามุฮุวะชะรอบะฮ์ ใครก็ตามที่ถือศีลอดแล้วยังไม่ละทิ้ง คำพูดที่ไร้สาระ พูดหัวเราะพูดเล่นทั้งวันไม่สนใจเลยนะครับว่ากำลังถือศีลอดอยู่คนต้องมีความสำรวมครับ คำพูดคำจาที่พูดออกมาต้องระมัดระวังหัวเราะเล่นทั้งวันพูดจาหยาบคาย บางคนหยาบคายเลย นะครับลามกจกกระเปด หยาบคาย นะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่จะทำลายความดีของเรา การงาน ที่ไร้สาระเล่นเกมทั้งวัน นะครับไปเล่นนู่นเล่นนี่ทั้งวันไม่ทำอิบาดะห์เลยไปเตะบอลไปเล่นกีฬาไปทั้งวันเลยถือศีลอดเพียงแค่อดอาหารแต่ว่าไม่ได้ทำอิบาดะห์อะไรเลยไปอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ นะครับไร้สาระ แล้วก็วันจะฮละมีความโกรธ เอ่อ เขาเรียกว่า มี มีอารมณ์ที่ฉุนเฉียว นะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียว โมโหโกธาไม่ซอบัรอดอดทนนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำลายความดีต่างๆอย่างมากมายแล้วอัลลอฮ์บอกประกาศอย่างชัดเจนว่าใครก็ตามมีพฤติกรรมแบบนี้นะโกหกมดเท็จ อัลลอฮ์ไม่ต้องการการถือศีลอดของเขาอัลลอฮ์ไม่ต้องการดังนั้นนะครับอินชาอัลลอฮ์พวกเราต้องระมัดระวังนะครับกับการถือศีลอดของเราจะ ไม่ทำในสิ่งเหล่านี้เพื่อจะมาลดความดีของเราอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราจะมาคุยกันต่อว่าอะไรบ้างที่ทำลายความดีของเราในการถือศีลอดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนาวะนบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์